เครื่องยนต์ Isuzu เนี่ยไม่ได้ซื้อหรอกนะฮะเหนียวอ่ะไปพันกว่าแรงม้านั่นเราขับเนี่ยเราบอกว่า 1.9 อืดนะไม่อืดหรอกครับมันมีวิธีอยู่ 3,000 บอกอืดไม่อืดแล้วมันมีวิธีอยู่
คุณต้นเดาๆว่าคันนี้มีกี่ม้าเดียว
โอ้โหผมว่าต้องมี400
400แรงม้าครับ
โอ้โห
เบาวิวเลย
สำลีเลย เนี่ยเจ้าชายอาหรับก็ต้องทรงนี้เลยนะฮะ
แล้วนี่ครับใส่คาร์บอนหมดนะครับใส่คาร์บอนที่แบบชิ้นงานหลักๆที่แก้มที่ฝากระโปรงนะครับแล้วก็มีตามจุดต่างๆ
ครับ ครับ โอ้โห ราคาล้านหนึ่งถูกกว่ากระบะ 4 ประตูมีครบหมดเลยนะฮะมี
มีจอมีกล้องมีทุกอย่างครบหมด
Google Map เสียบปึ้งขึ้นได้หมดเลย
ใช่ครับ
มหกรรมแสดงและจำหน่ายยนตรกรรมพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน Bangkok Auto Salon 2023 28 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคม Challenger Hall 3 เมืองทองธานี
ครับผมตอนนี้อยู่ในบูธ Isuzu ครับในงาน Bangkok Auto Salon ครับ Isuzu นี่ขาดใครไม่ได้เลยนะฮะสวัสดีครับพี่ยยุทธครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
เหนื่อยทั้งวันเลยกว่าจะได้คิว
โอ้โหเต็มที่ครับ
<laughs> คิวตองครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับอันนี้ถือว่าเป็นเพจสำคัญ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณแบบพี่แมนนะฮะทัศนัยรายวาที่แบบก็เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังให้กับเรามาตลอดนะครับ
ครับ ครับ ครับวันนี้พี่แมนผู้กำกับ
วันนี้พี่แมนก็ต้องบอกว่าแหมนะผมก็เป็น
ครับ
FC พี่แมนนะแล้วก็ตามดูตลอดเลย
ครับ เนี่ย master เลยนี่ขวัญใจผมเลย
Mission 2 ครับ
ครับ
ลุยท้าโลกก็คือ
ครับ
Master of All Road Season 2 วันนี้นั่นก็คือเป็นพีทสุพรรณ
ครับครับ อ่า
ขับ V-Cross 4x4 ภาพลักษณ์แบบนี้เลยครับ
ครับ ครับ
ภารกิจก็คือว่ามีทั้ง Challenge กับรถด้วยกันที่เป็นนักแข่งที่นิวซีแลนด์
ครับ ครับ ครับ
ถนนอันตรายแล้วก็ไป
ครับ
compete กับเรือที่เป็น jet boat
ไปขับ มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ สปีดโบ๊ทยังเด็กไปนะนี่ jet boat คือแรงม้าเยอะมากแล้วก็ต่างคนต่างไปแล้ว
ครับเจ็ตเลยนะ ครับ ครับ
วัดกันว่าใครเร็วกว่ากัน
คันนี้เนี่ยเป็น The Hero หรือทำขายด้วยครับ
ปกติแล้วเนี่ยรถพวกนี้มันทำเป็น mission ครับเราไม่ได้ทำขายแต่เพียงแต่ว่าก็ภาพลักษณ์รถยนต์เนี่ยก็อยากบอกท่านผู้ชมนี้ครับว่า
ครับ ครับ
ตั้งแต่เปิดตัวรถมา flagship ก็คือรุ่นท็อปสุดก็คือขับเคลื่อน4ล้อ
ครับ ครับ
4x4 นะ
ครับ
เรารู้กันในวงการอยู่แล้วว่าเวลาเราขายมาแรกๆ6 เดือนปีหนึ่งเต็มที่แล้ว
ครับ ฮะ
หลังจากนั้นก็จะค่อยๆ fade
ครับ
รุ่นคุ้มค่าใช้งานรุ่นกลางๆก็ขยับขึ้นมาเป็น Market Share แทน
ครับ ครับ
วันนี้ Market Share V-Cross 4x4 นั้นต่อเนื่องดีมากต่อเนื่องมาตลอดเลยครับ
ครับ ครับ
30% ดีมากนะครับ
อันนี้มาดูคันนี้มั่งนะครับความเป็น master เนี่ยคันที่อยู่ในงานเนี่ย
ครับ
นะฮะตกแต่งอะไรไปบ้าง
เบื้องต้นก็มีการเปลี่ยนในส่วนของชิ้นส่วนบางอย่างแล้วก็มีการเพิ่มเติมอุปกรณ์บางอย่างยกตัวอย่างเช่นครับการติดตั้งตัวชุดบาร์ด้านหน้า
มาทางด้านนี้ ครับ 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 ครับอันนี้เพิ่มความแข็งแรง safety อยู่แล้ว
ใช่ครับก็คือเน้นที่ความปลอดภัยแข็งแรงแล้วก็ติดตั้งสปอตไลท์ได้นะครับ
ครับ
ในส่วนของล้ออันนี้ก็จะเป็นล้อที่เป็นแบรนด์จากอเมริกาแล้วก็มาตั้งลายการผลิตที่ไต้หวัน
ครับอันนี้265 60 18
สเปคตรงรถครับแล้วก็ใช้ยางเป็นตัว
ครับ
Toyo Tires ตัว RT Rough Terrain นะครับก็
ครับ ตัวนี้ตัวล่าสุดเลย
ใช้ดีมากนะครับแล้วก็เปลี่ยนช่วงล่างเป็นของ
ครับ
Oman นะครับ
ครับ
เบรกเดิมนะครับ
โอแมน ครับปีกนกทุกอย่างเดิม
เดิมหมดครับก็คือความสูงเท่าเดิมด้วยนะครับ
ครับ ครับบันไดเดิม
เดิมแทบทั้งคันเพียงแค่เปลี่ยนล้อยางแล้วก็เปลี่ยนโช้คอัพเท่านั้นเองครับ
โอ้ ครับ นี่ที่สำคัญผมบอกพี่จิรายุก่อนเลยนะ
ครับ ครับ
ลูกค้า Isuzu ครับเพลากลางไงฮะเพลากลางของ
ครับ
Isuzu ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วเบาที่สุดด้วยครับและระบบส่งกำลังเนี่ยฮะตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่ตรงเครื่องเนี่ยเครื่องผ่านเกียร์ไปหาเฟืองท้ายนะฮะแล้วยิงมาเฟืองหน้าเนี่ยเกียร์
ครับ ครับ
BTO เนี่ยไม่มีไซส์ไหนที่ใหญ่ขนาด Isuzu
แล้วอยากเรียนท่านผู้ชมนี้ด้วยนะครับว่าการเปลี่ยนการขับจากขับเคลื่อน2ล้อเป็นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็คือเป็นเจ้าแรกๆที่ต้องบอกว่าการเปลี่ยนที่แบบไม่ต้องหยุดรถ
ครับ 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 ใช่ shift on the fly
หรือแม้แต่วันนี้เป็นสวิตช์ปิดที่เรียกว่า
ครับ
Telecommand
ครับ
แล้วขั้นสุดก็คือว่าเราไปเติมตัว Electronic Diff Lock
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราลุยก็หลากหลายเหตุการณ์ก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ
ครับ ครับอันนี้ก็มาพร้อมกับ diff lock ด้านหลัง
ใช่ครับ
เนี่ยนะไปดูช่วงล่างกันครับ แหนบ Isuzu เนี่ยนะฮะเป็นแหนบที่ลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่
ครับ ใช่ครับ
อาจจะแต่งแบบไหนยังไงนี้ได้หมดเลยนะครับ
แล้วก็หลักการก็คือว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยอยากเน้นเลยนะครับว่ารถยนต์
ครับ
Isuzu นั้นถ้าท่านแต่ง
ครับ
และความสูงไม่มากกว่าเดิมสัก 2 นิ้ว
ครับ
รถยนต์เนี่ยขับได้ feeling แบบโรงงาน แต่ได้ความหนึบอย่างที่เราสั่งเข้าไปติดตั้งเพิ่ม
ครับ ฮะ ครับ
แต่ถ้าเราไปทำมากกว่านี้เข้าข่ายดัดแปลงแล้วความสูงเกิน
ครับ
2 นิ้วปีกนกก็ต้องเปลี่ยนอะไรก็ต้องเปลี่ยนใช่ครับมันจะยุ่งแล้วนะครับ
ครับ ล้อต้องไม่ยื่นด้วยนะฮะ ในความเป็นแหนบเดิมเนี่ยจะเป็นลักษณะคือแผ่นยาวนะครับแผ่นยาวไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็รายละเอียดอย่างเช่นโอแมนีมูเนี่ยดูนี่ฮะอย่างเซตพวกเนี้ยเซตยูริเทนเนี่ยเข้ามาให้ครบหมดเลยในระยะการรุนเนี่ยไม่มีเลยนะครับเรื่องของช่วงล่างเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Isuzu เนี่ยไม่เหมือนรถชาวบ้านเห็นไหมครับ หูโช้คอัพเนี่ยก็ด้านเนี่ยฮะทะแยงมาทางด้านหลังเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นดีไซน์ของเขาเลย
จริงๆ มันเป็น design concept เลยนะครับว่าการเอียงมากก็มีผลต่อการกระโดดกระแทกแล้วก็ย้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
ครับ ครับ ครับ
ขับพอดีตึงตัวแล้วก็ได้ความรู้สึกว่ามั่นคง
ครับ ครับในช่วงล่างเนี่ยเป็น
จะไม่กระแทก
จุดยึด standard เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนโช้คอัพเป็นของโอแมนีโม
ครับ ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็น mission นะครับก็ต้องเน้นว่ารถมันมีกระโดดสะเทือนตะลุยบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับ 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 ครับอ่ะขยับมาคันนี้ที่บอกว่ากี่ร้อยม้านี้
740 ครับ
เออ
อยากเรียนงี้ครับว่าในรายการแข่งขันชื่อว่า
ครับ
Isuzu Red Spirit เป็นการแข่ง
ครับ
quarter mile จัดมา 14-15 ปีแล้วนะครับ
ครับ
Isuzu เป็นรายแรกๆ แล้ววันนี้ก็ยังอยากบอกว่ากระแสนิยมยังสูงมาก
ครับ ครับ
มีการจัดเก็บคะแนน 4 สนามนะครับ
ครับ
แล้วก็รอบชิงก็ไปข้ามไปปีหน้า
ครับ
ทีนี้หลักการก็คือว่าเวลาที่เราจัดการแข่งขันเนี่ยเน้นเลยว่ามีความปลอดภัยและมาตรฐาน 7 รุ่น
ครับ
1.9 Standard ก็ตกสัก 300 กว่าแรงม้า
ครับ
1.9 Pro ก็ระดับเลข 5 เลข 600 แรงม้าแล้วก็
ครับ
3,000 Pro คันนี้คือทำได้ 740
ครับมีมากกว่านี้ <chuckles> ครับ
มีครับแล้วก็พ้นจากนี้คือเป็น F55 Turbo ก็ระดับ
ครับ
800 กว่าแรงม้าแล้วแล้วก็เป็นโบใหญ่เกซิ่งก็ระดับติดพันแรงม้า
ครับ ครับ ครับ
Open หน้ายาว 1,300 1,400 แรงม้า
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้
เห็นบอกว่า0 ถึง400นี่กี่วินะครับ
ถ้าเป็นคันนี้นะครับ 0ถึง402
ฮะ
เมตรเนี่ย
ครับ
8.9 ในวงการด้วยกันเนี่ย
8.9
10 วิก็เก่งแล้ว แต่คันนี้คือ
ครับ
8.9
แล้วคันท็อปที่พี่จิรายุทธว่า F55 นั้นคือ
F55 ยังไม่ใช่ตัวท็อปครับถ้าเป็นหน้ายาวหน้ายาวคือไม่เห็นเป็นรถ
ครับ ครับ
Isuzu แล้วนะ แต่เป็นเครื่อง Isuzu
นะฮะ ครับ
ล้อเล็กด้านหน้า ล้อไหลล้อใหญ่ด้านหลัง
ครับ
6.8 วิความเร็วเข้าเส้น
ครับ
372 370 กว่าในระยะแค่ 400 เมตรนะแต่วันนี้ก็คือถ้าเป็นคันนี้เนี่ยแค่
ครับ ครับ ครับ
402 เมตรเนี่ย
ครับ
252 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับนั่นถึงบอกว่าเครื่องยนต์
ครับ
Isuzu เนี่ยไม่ได้ซื้อหรอกนะฮะเหนียวอ่ะไปพันกว่าแรงม้านั้นเราขับเนี่ยเราบอกให้ 1.9 อืดไม่อืดหรอกครับมันมีวิธีอยู่ 3,000 บอกอืดไม่อืดแล้วมันมีวิธีอยู่
ครับ
ในความเหนียวความอืดความทนเนี่ยนะไม่ได้แปลกใจว่าทำไม Isuzu ถึงมียอดขายคือเดือนละหมื่นคันเนี่ยนอนมาตลอดเลยไม่มีกราฟไม่มีหล่นไม่มีร่วงเลย
ครับ คันนี้ถ้าคุณต้นไม่เห็นรถก็เขาคือ 4 ประตูตัวมาตรฐานนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็การใช้รถยนต์เนี่ยก็เรามองว่าความสูงมาตรฐานเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแต่เน้นเพียงแค่ว่าวันนี้จัดทรงแต่งซิ่ง
ครับ ครับ ครับ
เป็นสิ่งที่ลูกค้าชอบ
ครับ
แล้วก็นี่คือการทำให้อายุผู้บริโภคที่แบบเมื่อก่อนเคยเยอะวันนี้วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
แล้วก็รถยนต์ Isuzu นั้นหน้าตาเป็นที่ยอมรับพร้อมๆกับเมื่อรถขายดีอุปกรณ์ตกแต่งก็เลยเยอะเป็นพิเศษ
ครับ ครับ
คันนี้นั้นคือถ้าเรามองจากภายนอกคือตั้งแต่กันชนหน้าแก้มฝากระโปรงประตูทั้ง4บาน
ครับ ครับ มีชุดแต่งหมดเลย
คาร์บอนคอมโพสิต
ครับ
ก็อันนี้เป็นแบรนด์มาตรฐานนะครับเพราะว่าใช้ที่เมืองนอกอยู่แล้วด้วย
โอ้โห นี่แล้วงานเนี้ยบด้วยเนี่ยฮะงานเนี้ยบหมดเลยนะฮะเนี่ย
ใช่ครับ น้ำหนักเบาสวยงามแข็งแรงนะครับ
ครับงานเนี้ยบเลย
แล้วก็ในส่วนของล้อใช้ของเรแล้วก็ใส่ชุดโหลดตามภาษาเลยครับก็คือโหลดหน้า4
ครับ
ครึ่งหลัง5
ครับ
ครึ่ง
โอ้โหนี่มาตรฐานรถซิ่งเลย
หน้าหลังยางต่างไซส์นะครับจุดเด่นครับ
นี่ละเซอร์ไพรส์มากครับท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆเลย
แต่งสวยภายนอกภายในไม่พอครับต้องแต่งสวยห้องเครื่องพร้อมๆกับความแรง
ครับ โอ้โห นี่สุดเลยนะฮะ
คันนี้คือเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะ
ครับ
150 แรงม้าคุณต้นเดาๆว่าคันนี้มีกี่ม้าดิ
โอ้โหผมว่าต้องมี400 <laughs> ครับ
400 แรงม้าครับ twin turbo นะ
ครับน่าจะมีเทอร์โบแล้วดูไซส์เทอร์โบสิครับโอ้โหลูกเริ่มเลย
400 แรงม้า twin turbo แล้วก็มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนส่วนใหญ่ใช้ของ
ครับ
MRX
ครับ
ก็จะแบบเน้นแรงแล้วก็เน้นแบบเขาเรียกไหลลื่นนะครับ
ครับครับ นี่นะฮะดูช่อง
แล้วก็
port อากาศนี่ฮะอย่างทุกเนี่ยบูธเนี่ยโอ้โห
ชิ้นงานดีมากเลยครับ
60-80 ปอนด์แล้วชิ้นงานนี่สวย นะครับชิ้นงานสวยนะฮะอย่างแบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้หายนะไปอยู่ด้านหลังเขาต้องการ balance เรื่องของน้ำหนัก
จริงๆแล้วเนี่ยก็เขาเรียกจัดทรงแต่งซิ่งเก็บโลกไล่ข้างนะตามนี้เลยตามภาษาวัยรุ่นเลย
ครับ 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 ไม่เคยเจอคันอื่นนะเจอแต่ Isuzu เนี่ยแล้วทำได้สวยนะ
จริงๆแล้วเจ้าของรถเนี่ยเขาคือตันวินเนอร์ที่ภาคใต้คนกรุงเทพนะครับแต่เปิดธุรกิจที่ภาคใต้
ครับ อาครับ ครับ
ล่าสุดเนี่ยที่โตเกียว Autosalon ที่กัวลาลัมเปอร์
ครับ
ส่งรถอีกคันหนึ่งแต่เป็น Isuzu D-Max เหมือนกันแบบนี้เลยไปโชว์ที่นั่น
ครับ อ๋อครับ
หนึ่งเดียวในงานที่นั่น
ครับ
นะครับ
โอ้โฮเรียกว่าคนมาเลเซียนี่ได้ชมแบบเซอร์ไพรส์เลย
วันนี้ประเทศไทยเป็นต้นแบบครับจะเป็นเรื่องของรถยนต์ที่เราผลิตแล้วส่งออกก็ดีหรือจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งที่ใส่กับรถแล้วก็ส่งออกก็ดีไปในทางเดียวกัน
ครับ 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 โอ้โฮสุดๆเนี่ยครับบางทีแถบพวกเนี้ยนะ มีให้เลือกเยอะเลยครับ
คุณต้นอันนี้
แล้วสวยทุกชิ้น
คลาสสิกมากนะก็คือเขาใช้ชื่อว่าสแตนเลส304อันนี้เป็นของ iron bar
อา ครับ
ชุดค้ำหลังค้ำหน้าชุดมือจับในรถยนต์วันนี้ครับต้องใส่ iron bar กันแล้วมันเหมือนกับว่าแต่งให้ครบก็ต้องมีชิ้นนี้
ครับ
คุณต้นลองดูครับอันนี้จ้าบมาก
อ๋อ ครับ มาดูครับ
นี่ครับมีค้ำด้านในมีค้ำด้านหน้ามีมือจับนะครับ
เนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยดูสิเนี่ย
ตรงนี้ก็มีครับเนี่ยใช่
เนี่ยดูหัวน็อตดิครับนี่เก็บทุกชิ้นเลยนะเนี่ย iron bar นี่เก็บทุกชิ้นเลย
คือถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะถอดฝากระโปรงออกไปเลยแล้วก็โชว์เครื่องแต่วันนี้เราอยากสุภาพหน่อยก็เลยใส่ฝาค้ำเข้าไปด้วยนะครับ
อา ครับ มาดูข้างในครับ
คันนี้ก็อาจจะไปแพงที่พวงมาลัยด้วยเบาะด้วยเพราะว่าเป็นของหายากแล้วนะครับ
ครับ
และนี่ครับเกจมิเตอร์ก็ของ Iron Bar ที่แบบจะเป็นชุดแขวนได้เลย
อืมครับ
แล้วนี่ครับคุณต้น
นะใครบอกว่าขับกระบะสร้างตัวผมว่าไม่ได้สร้างแล้วนะ <laughs>
วันนี้อยากจะใส่ไนตรัสออกไซด์มีที่
ครับ
นะครับติดตั้งเรียบร้อย
โอ้โฮแล้วไนตรัสนี่เขายังไงครับเนี่ย
อันนี้ใช้ได้จริงไม่ได้ติดสวยๆนะเพราะรถเขาเปิดทุกอย่างมาจริง
หมายถึงว่า ครับ ครับ
คันนี้ถ้าจะ drift โชว์นี่ก็เต็มๆครับได้เลย
อ๋อครับ
แล้วก็มีชุดค้ำหลังนะครับ
เนี่ยครับค้ำหลังนี่การถ่ายน้ำหนักนะน้ำหนักกดซ้ายกับขวาเนี่ยไม่เท่ากันนี่แบตเตอรี่ไงครับย้ายมาอันนี้ก็เป็นเพจนะครับเป็นเพจที่เรียกว่าเก็บงานทุกชิ้นโอ้โฮนี่นะครับเนี่ยๆ Iron Bar Iron Bar
แล้วก็นี่ครับ ต้องติดให้ครบแบบนี้เลย
ครับ
คุณต้นลองเปิดดูไหมว่าเบาแค่ไหน
โอ้โฮเดี๋ยวต้องลองดู <laughs> ครับ
ฝากระโปรงหน้านี่ใช้นิ้วเดียวดันขึ้นลองเปิดฝาท้ายดูครับ ตกกระจายเลย
โอ้โฮ
เบาวิวเลยนะ
สำลีเลย สำลีเลย
แล้วก็นี่ครับ iron bar เช่นกัน
โอ้โฮ เนี่ยทุกชิ้นเก็บทุกชิ้น
งานละเอียดมากนะแล้วก็ทำยากอ่ะคือต้องใจเย็นต้องได้ความแม่นยำในการเชื่อมต้องตัดได้ระยะ
อ๋อ ครับ คันนี้ต้นแบบหรือว่าผลิตส่งออกแล้วครับคันนี้
รถคันนี้ครับกับการแต่งกับชิ้นงานต่างๆเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าทางเจ้าของสินค้าเนี่ยก็คือมีรถต้นแบบก็คืออันนี้เช่นกัน
ครับ อา ครับแล้วพอลูกค้ามาบอกอยากได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้นี้
ทีนี้ ใช่ครับก็อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรบ้างเลือกอะไรบ้างก็เป็นไปตามกลไกนั้นเลย
ครับ
คันนี้เช่นกันครับคุณต้น
ครับ
มาแบบเต็มเช่นกัน
นี่จากทรงแบบดู plain ๆเลยนะดูบ้านๆเลยนะ
คันนี้โหลดประมาณสัก3นิ้วด้านหน้า4นิ้วด้านหลัง
ครับ
นะครับ ความแพงไปตกอยู่ที่เบรกครับเบรก Brembo
อาครับ
ล้อของเรนะครับทีนี้เบรกหลังเนี่ยมีเบรกมือไฟฟ้าคือไม่ได้แปลงนะครับมาตรงสเปคทั้งหมดเลย
ครับ ครับ อ๋อ
ก็อยากให้สมศักดิ์ศรีกับในส่วนของ
ครับ
Bangkok Autosalon
โอ้โฮอันนี้คือ
เอารถสุดๆของ D-Max และ MU-X มาใช่
รถเจ้าชายอาหรับเลยนะเนี่ยครับโอ้โฮเนี่ยครับ เนี่ยเจ้าชายอาหรับก็ต้องทรงนี้เลยนะครับ
แล้วนี่ครับใส่คาร์บอนหมดนะครับใส่คาร์บอนที่แบบชิ้นงานหลักๆที่แก้มที่ฝากระโปรงนะครับแล้วก็มีตามจุดต่างๆ
ครับ ครับ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นก็เป็นความร่วมมือกันครับระหว่างอันนี้มอนซ่า
ครับ ครับ
ข้างล่างเป็น M2 ทอง
อืมอันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับท่านผู้ชม นี่คือชิ้นจริงๆนะครับเบาเลยครับเบามาก
เบาๆเลยครับ
โอ้โฮนี่ทำ นะ
อันนี้เป็นงานใหม่นะคุณต้นอยากให้ติดตามเพิ่งเห็นจากงานนี้แหละ
ครับ นั่นน่ะสิครับ
เป็นการดัดในส่วนของในส่วนท่อนะครับพร้อมๆกับการที่จะใช้การพ่นเพื่อที่จะลดความร้อนไม่ให้มาเกิดกับในส่วนของตัวท่ออากาศ
ครับ อาคือวัสดุชิ้นเนี่ยมันจะเก็บร้อนหมดเลยมันจะไม่คายร้อนออกหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันทำให้อุณหภูมิเนี่ยแม้กระทั่งท่อแอร์อยู่ข้างๆเนี่ยมันจะไม่คายร้อนออกเลยอะครับ
ใช่ครับในขณะเดียวกันครับอากาศที่วิ่งอยู่ในนี้ก็ไม่เจอความร้อนเข้าไปแทรกซึมด้วยนั่นก็ดีทั้งคู่ทั้งนอกทั้งใน
ครับ อา แล้วทำให้บูตนิ่งบูตเสมอเลย
ใช่ครับ
วิ่งทางใกล้ทางไกลเนี่ยโอ้โฮสบายมาก
คันนี้ก็เคลมว่ายังใช้เป็นเทอร์โบไฟฟ้าติดรถยนต์เป็นเทอร์โบสับไฟฟ้าแต่รถคันนี้ได้300แรงม้าเพราะว่าเปลี่ยนชิ้นส่วน
ครับ ครับ โอ้โฮ
แล้วก็ใส่กล่องพวก ECU Shop
ครับ
Iron Bar เช่นกันนะครับ
ครับ โอ้โหนี่300แรงม้านี่ขับใช้ง่ายสบายแล้วก็เบรกปลอดภัยด้วย
ก็นี่ครับตอนนี้เขาเรียกว่าขับแบบรถบ้านนะแต่สะใจเพราะว่าแบบโหแรงม้ามีให้ตุนไว้ใช้แล้วก็รถยนต์แบบเขาเรียกว่าขับสนุก
นะครับ ครับ ครับ ครับนั่นท่านที่ชมอยู่นะฮะต้องมีดอกจันนะฮะขึ้นอยู่กับทักษะของการขับขี่ต้องใช้คำนี้นะวิจารณญาณนะไม่ใช่แล้วเพราะทุกอย่างเนี่ยไม่ได้เงินซื้อได้ทักษะอย่างเดียวครับทักษะในการทำในการตั้งใจทำมีขนาดนี้ครับพี่ยุทธ
ใช่ครับ แล้วก็มีรถที่มาจากโรงงานครับคุณต้น
ครับ ครับ
รถยนต์ MU-X
ครับ
เป็นรถครอบครัวเป็นรถกลุ่มเคลื่อน 7ที่นั่งอเนกประสงค์
ครับ ได้แชมป์แล้วได้แชมป์ปีได้แชมป์เดือนมาแล้ว
ใช่ครับ ก็ยอดขายเฉลี่ย
ครับ
2,000 คันต่อเดือนตลอดนิ่งๆเลยนะครับถือว่าดีมาก
ครับ ครับ ครับ
รถยนต์พวกนี้ต้องมีการทำรุ่นพิเศษออกมา
ครับ
มีรุ่นมาตรฐานขายแต่อีกอันไม่ใช่
ครับ
limited นะครับ limited คือจำนวนจำกัด
ฮะ ครับ
อันนี้คือผลิตควบคู่กับรุ่นมาตรฐานเป็นรุ่นพิเศษ
อันนี้สีใหม่ทอแลมโบ
Phantom Collection
ครับแวนทอม
นะครับ ก็อยากเน้นย้ำว่าลูกค้าชอบสีนี้ลูกค้าชอบภายในโทนเทาดำ
เริ่ม ครับ อ่า
แล้วก็วันนี้ครับ ADAS เนี่ยกล้าพูดว่าถ้าเป็นความปลอดภัยขั้นสูงที่ติดตั้งใน
ครับ
D-Max แล้วก็ MU-X นั้นเหนือมาก
ครับ ครับ
ในระดับตลาดเดียวกันอันนี้ต้องบอกว่าให้เหนือกว่า
ครับให้คุ้มกว่าด้วยราคาดีกว่าด้วย
ใช่ครับ เอาง่ายๆนะครับอย่าง ADAS เนี่ยทั่วๆไปอาจจะเป็นเรดาร์เป็นกล้องตัวเดียวอันนี้กล้อง2ตัว
ครับ ครับ ครับ
กล้อง2ตัวนั้นมิติทั้งทางกว้าง
ครับ
ทางยาวและทางกว้าง
ครับ
เวลาที่ตรวจจับความเคลื่อนไหวจะเป็นคนวิ่งตัดหน้านะครับมัน
ครับ
detect เจอทันที
อา
ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เราจะตั้งไอตัว safety feature อีก10กว่าตัวเข้าไปในนี้เนี่ย
ครับ
มันทำงานสัมพันธ์กับตัวกล้อง
อาครับ
แล้วก็จะเป็นการแจ้งเตือนให้คนขับปฏิบัติถ้าคนขับไม่ปฏิบัติหรือว่าไม่ปลอดภัยรถยนต์ทำต่อให้
ครับ ครับใครบอกว่าเครื่อง3,000เนี่ยแรงม้าเยอะแต่ก็เยอะจริงแต่จริงๆแล้วประหยัดน้ำมันมากนะคันนี้ผมวิ่งไปเขาค้อ 14-15 กิโลปกติเลยนะ14-15
ครับ
กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยไม่ได้กินเลย
เอาง่ายๆนะครับ MU-X 1,900 เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของตัวเลข
ครับ
Eco Sticker อันนั้นโชว์อยู่ที่
ครับ
16 17
คันนี้เลยคันเนี้ยผมเชื่อว่าทำให้
ใช่ครับ
Autosalon เนี่ยเกิดด้วย300,000 วิว คันนี้เลย 300,000 วิวในงาน
โอ้โหคุณต้นเชื่อไหมว่าอันนี้คือมิติใหม่ของวงการรถยนต์ที่เป็น PPV นะ
ครับ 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 ครับ
PPV เนี่ยไม่มียี่ห้อไหนราคาต่ำล้านหนึ่งอ่ะมีแต่ล้าน 35
ครับ ใช่ 1154
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
โอ้โฮ ครับ
1.15 ล้านเนี่ย
ครับ
ได้รถแบบนี้แล้วเราก็จะไปจัดทรงอยากไปแต่งสวยก็
ครับ ครับอยากจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอยากจะไปใส่เบาะแบบไหนยังไงดิสเบรก4ล้อ traction
ใช่ครับ สารตั้งต้นมาครบหมดแล้วรถสวยสีสวยอุปกรณ์ที่แบบจำเป็นความปลอดภัยมี10 กว่าอันนะครับ
ครบ ครับ ครับ และที่ผมชอบเนี่ย กระจกมองข้างสีดำ grille สีดำบันไดสีดำราคาล้านหนึ่งถูกกว่ากระบะ 4 ประตูมีครบหมดเลยนะฮะมี
ครับ มีจอมีกล้องมีทุกอย่างครบหมด
Google Map เสียบปึ้งขึ้นได้หมดเลยเบาะนั่งท้ายสุดก็สบายอ่ะพี่ยุทธพาไปดู
ใช่ครับ เชิญครับ
หาไม่ได้แล้ว1,100,000 ในวิว
ไฟหน้าไฟหลังคือ LED หมดเลยนะ LED ทุกจุดเลย
ครับ นี่ดูนี่ดูนี่ทั้งชุดเลย ทั้งชุดเลยนะครับ
คุ้มค่าสุดๆแล้วครับ
เนี่ย3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย300,000ไลค์เนี่ยนะอยู่ที่คันนี้คันเดียวเลย นะครับแล้วก็หลายๆคนที่ติดตาม
ครับ
ทักหลายไมค์มาบอกซื้อตามแล้วได้รถแล้ว
เยี่ยมยอดเลยนี่ขอบคุณมากๆเลยพี่ต้นช่วยแนะนำให้
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้ครับแม้แต่ถ้าเป็นวัสดุเบาะผ้าเราก็ต้องเลือกว่าเบาะผ้าควรใช้วัสดุแบบใดดีแล้วก็ลูกค้าต้องเน้นนะครับว่า
ครับ ครับ
ขึ้นไปที่รถแล้วเครื่องเสียงต้องดีอะไรต้องดีมันคือองค์ประกอบโดยรวมที่ลูกค้ามองว่า
ครับ ครับ
1.15 ล้านให้อะไรแล้วครบไหม
นี่ครับไม่ได้ตัดอะไรออกเลยนะครับแล้วราคานี้ไปหาไม่ได้ครับไม่มีแล้วครับ
แล้วอย่างนี้ครับลูกค้าเตรียมเงินสัก 80,000 แสนหนึ่งแต่ไปอยู่ในค่าจัดไฟแนนซ์เลยนะสมมติรถยนต์ดาวกี่บาทต้องจัดไฟแนนซ์กี่บาทไปบวกชุดแต่งอีกเท่านั้นบาทแล้วก็หารเป็นค่างวดเลย
ครับ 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 อ๋อรวมไปด้วยได้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
สบายเลย
นั้นแบบเนี้ยบอกโชว์รูมเลยนะครับว่าอยากได้ชุดนี้นะฮะใส่ไปเรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องไปแยกนะฮะอยากจะออกรถเท่าไหร่ก็ตามนั้นที่เหลือเนี่ยนะฮะผ่อนต่างหลักร้อย
ครับ หลักร้อยครับ
ผ่อนต่างหลักร้อยแล้วก็ได้ครบทุกอย่างหมดเลยนี่เข้ามาชมอีกทีนึง นะครับเมื่อกี้เราเห็น 3,000 แวบๆนะครับ
นี่ครับเบรกมือไฟฟ้าเครื่อง 1.9 ดีเซลเกียร์ออโต้จอนะครับมีทุกอย่างครบหมด
ครบจริง ครบจริง
ที่สำคัญครับรถยนต์ซ่อมถูกซ่อมถูกมาก
โอ้โหนี่ฟรี maintenance เลยนะฮะ
เอาง่ายๆนะครับ ลูกค้าซื้อรถยนต์ Isuzu ในวันนี้เนี่ยก็อยากบอกว่าเราไม่ได้ใช้สมุดรับประกันและเราใช้มือถือครับ
ครับ ครับ อ่า
Android Auto Apple CarPlay อะไรได้หมดนะครับตอนนี้ในมือถือลูกค้าเนี่ยเราจะลงทะเบียนไว้ให้ว่านี่คือในส่วนของสมุดรับประกัน
ครับ ครับ ครับ
ลูกค้าเอารถเข้าศูนย์คูปองอยู่นี่ครับครั้งละ 800 บาทใช่
ไม่ต้องเช็คบุ๊กแล้ว
ผมลองทายคุณต้นเล่นๆเช็คหมื่นโลรถ
ครับ
PPV กี่บาทดีเช็คหมื่นโล
เช็คหมื่นโลเอาสัก 3,500
3,500 1,300 ครับ
โอ้โห
มีคูปองในมือถือ800เหลือแค่500เนี่ยครับยกตัวอย่าง
อ๋อ ครับ
เช็ค 20,000 กิโลเมตรก็น่าจะมีสักเท่าไหร่ครับ 5,000 อันนี้ก็ 2,000 กว่าบาท
นั่นน่ะสิ
ก็ไปตัด800ก็เหลือแค่ 1,000 กว่าบาทนี่คือการที่ลูกค้าใช้แล้วประหยัดน้ำมัน
อ๋อ ไม่ต้องลืมบุ๊กไม่ต้องบอกนะมือถือเรานี่แหละนะฮะทางผู้แทนขายนี่เรียกว่าดูแลให้เรียบร้อยเลย
แล้วก็ซ่อมถูก ใช่ครับ วันนี้ก็เป็นรถที่ใช้งานแบบคุ้มค่าน้ำมันใช้น้อยนะครับประหยัดน้ำมันลดค่าซ่อมถูกมาก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นรถที่ปลอดภัย
ครับเป็นกำลังใจครับเชียร์ให้กับทาง MU-X เนี่ยฮะแชมป์ปีเพราะตอนนี้ขึ้นมานำได้
ครับ
2-3 เดือนแล้วนะฮะตอนนี้ต้องขอบคุณพี่เจริญมากเลยนะครับกับบูธตรงนี้ครับงานยังอยู่จนถึงวันที่2
ได้ครับขอบคุณครับคุณต้น ครับ
นะครับยังอยู่อีกหลายวันยังไงเข้ามาแล้วก็แวะเข้ามาชมทั้ง300ม้า400ม้า 700ม้า
ครับ คุณต้น วันเสาร์วันเสาร์นะครับ 400 ม้าขึ้น
ครับ
Sexy Car Wash นะ
ว้าว
วันเสาร์นะ 4 โมงครึ่งเย็น300 ม้าขึ้นวันอาทิตย์บ่าย
วันเสาร์ นะฮะ
2 ครึ่ง
โอเค
ติดตามชมได้ครับ
นะครับโอเคตามนี้เลย <laughs> โอเคขอบคุณมากครับพี่ยุทธครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณต้นครับครับสวัสดีครับ